ท่านผู้ชมเอ๋ย วาสนาของหมู่เจ้าเป็นแนวใดกันน้อ เป็นวาสนาบุญกอหาต่อแต่เงินล้าน หรือวาสนาบ่มีบ้านเฮือนซ่านบ่มีอยู่ หรือวาสนาสิไร้คู่ให้นอนอยู่กับความเหงา เป็นจังใดน้อหมู่เจ้าสิโศกเศร้าหรือร่าเริงกันน้อ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้ดูเส้นวาสนากันต่อนะครับ ในรูปแบบของวาสนาเส้นที่ สี่สิบสาม เป็นวาสนาในรูปแบบที่ สี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับ อย่างตัวอย่างแรกของวันนี้นะ นี่คือแนวของวาสนานะครับ ต้นเส้นมันจะเกิดขึ้นจากที่ใดก็ได้นะครับ ไม่ผิดกติกานะครับ อาจจะเกิดจากตัวนี้ก็ได้นะครับวิ่งขึ้นมานี้ แล้วตรงปลายเนี่ยมันจะแตกเป็นลักษณะเป็นง่ามนะครับ เป็นง่ามเหมือนง่ามหนังสติ๊กนะ เป็นง่ามหนังสติ๊กแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นง่ามนี้ มันจะทำให้เกิดความเสียหายทางด้านการเงินนะครับ ในช่วงอายุมากๆขึ้นนะ ช่วงแรกๆผู้ที่มีวาสนาแบบนี้ เงินดีจะสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองมีฐานะมีเงินมีทอง มีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงปัจจัยสี่ปัจจัยห้าละมีหมดแหละนะครับ แต่พอทำทำไปแล้ว พออายุมันจะเริ่มเข้าไปสู่วัยชรานะหรือว่าหลังห้าสิบเป็นต้นไปแล้วกันนะมันจะเริ่มเข้าวัยชราแล้วนะมันจะเกิดความเสียหายทางการเงินในธุรกิจการงาน เรียกว่าล้มล้มกระดานก็ได้นะครับ คือเนี่ยมาถ้ามาแตกออกเป็นง่ามอย่างนี้นะ มันจะหมดเนื้อหมดตัวจนลงนะครับสำคัญคือมันจะจนลงนั่นแหละ แต่ทีนี้มันมันมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง การหมดไปของตัวนี้บางคนนะครับ มันก็หมดไปแบบ เจ้าตัวก็หยุดเองล้มเลิกกิจการเองก็มีนะ ไม่ไม่ไม่ได้มีเหตุอย่างอื่นมาให้บังคับหยุดหรือ คือมันเกิดได้สองกรณีนั่นแหละหนึ่งกิจการทำไปแล้วมันขาดทุนมันล้มเอง สองก็คือพอทำไปแล้วมันเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างเงี้ย อยากจะอยู่แบบสบายสบายก็ขายเนี่ย จะขายออกขายกิจการต่างๆออกไปเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าหมดตัวนั้นลงไป หมดกิจการลงไป แต่เงินก็ยังได้อยู่ไง มันขึ้นอยู่กับการวางแผน เพราะเส้นลักษณะแบบนี้เนี่ย มันออกได้หลายทางอยู่ เพราะต้องเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้คนมันฉลาดขึ้นนะ คนฉลาดขึ้นมันมีอะไรให้เห็น โลกมันเปิดกว้างขึ้น จึงไม่ปล่อยชีวิตตัวเองไปแบบเหมือนอย่างในอดีตนะครับ คนที่มีเส้นแบบนี้เนี่ย ขายกิจการไปก็มีเยอะแยะ ล้มมันก็เลยเป็นการล้มบนฟูกนะ อีกกรณีแรกก็คือหมดไปเลยล่ะ การเงินการทองเนี่ยเสียหายเนี่ย ลูกหลานแต่ละคนเนี่ยก็มาสูบไปหมดไปเนี่ย เจอเส้นตัวนี้เข้ามาเนี่ยกิจการที่มีมันก็เลยค่อยๆหายไปทรัพย์สินต่างๆที่มีก็หายไปหมดเนี่ย มันออกได้หลายทางนะครับหรือบางคนไว้ใจลูกหลานบริวารมากเกินไปเนี่ยมันก็พังหมดไปกับลูกหลานบริวารทำให้เกิดความเสียหายนะครับมันไปได้หลายทางหลายหน้าอยู่เพราะความเสียหายของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรรมสัมพันธ์แต่ละคนนั่นเองนะครับมันจะมีลักษณะแบบนี้บนฝ่ามือนะมันจึงได้ชื่อว่าเป็นวาสนาวิบัติเสียหายนะครับครับทีนี้ก็มาถึงเส้นที่สี่สิบสี่นะครับ ในรูปแบบของวาสนา เส้นนี้จะให้ชื่อว่า มี เป็นวาสนามีกิจการของตัวเองแล้วก็ล้มเลิกไปนะครับ หรือไม่ก็ ขายกิจการไปนั่นแหละลักษณะแนวเส้นตามที่ขีดนี้ให้ดูคัดลอกมาจากมือจริงผู้มีวาสนาลักษณะแบบนี้นะครับนี่มันจะมีเส้นอิทธิพลขึ้นมาโผล่ขึ้นมา แต่ละช่วงแต่ละช่วงนะมีเส้นบริหารธุรกิจสีเขียวเนี่ย ก็โผล่ขึ้นมาบนเส้นสมองอีกนะครับนี่แหละเรียกว่าดวงเปิดเป็นช่วงดวงเปิดดวงดีกิจการการงานช่วงหนึ่งก็รุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ร่ำรวยมีเงินมีทองนะ ในด้านของทำการทำธุรกิจขึ้นมานะครับและก็ได้สัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยบนเนินอาทิตย์นะเป็นสี่เหลี่ยมรุ่งเรือง มันดูคล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์รูปธงตัวนี้เป็นธงชัยธงแห่งชัยชนะนะครับ มีเกียรติมีชื่อเสียงการยอมรับในสังคมณช่วงเวลาหนึ่ง แต่พออายุมากขึ้นมันเข้าตัวนี้มันเข้าตัวนี้มันจะเหมือนรูปแบบของเส้นที่สี่สิบสามคือตรงนี้เป็นจะเป็นง่าม นะเป็นง่ามคือช่วงล้มเลิกกิจการไปนะครับพออายุหลังห้าสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยเจ้าของมือก็เลยหยุดกิจการขายกิจการออกไปนะครับ เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ เพราะมันเกิดมีหนี้เป็นหนี้สะสมมาตลอด จุดที่มันเป็นหนี้ได้ก็คือเนี่ย แต่ละช่วงเส้นวาสนามันยังไม่สมบูรณ์และพอมาเจอเส้นนี้มันก็มากขึ้นนะครับ มันฝืนไปต่อไม่ไหวก็คือพออายุเข้ามาส่วนนี้ ก็เลยต้องล้มเลิกกิจการไปนั่นเองนะครับ จึงได้ชื่อว่าเป็นวาสนามีกิจการแล้วต้องล้มเลิกไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูเส้นต่อไปนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูในรูปแบบของเส้นที่สี่สิบห้านะครับ เป็นวาสนาไม่สมบูรณ์นะครับ แนวเส้นวาสนาก็จะเป็นเส้นสั้นๆนะครับเป็นเส้นประๆต่อๆขึ้นไปนะเส้นมันจะดูแล้วเรียกว่าไม่สมบูรณ์นั่นแหละ จึงให้ชื่อว่าวาสนาไม่สมบูรณ์นะครับ แนวเส้นเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากฝั่งนี้ก็ได้นะ ขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็นเส้นต่อๆมันจะไม่ซ้อนกันมันจะต่อขึ้นไปห่างๆกันในมือจริงๆก็มีส่วนมากที่เห็นนะครับในมือจริงๆเนี่ยมันอาจจะมาขาดในช่วงเหนือเส้นสมองขึ้นมา อย่างสมมติว่ามาดีๆมาแบบนี้แล้วเนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เส้นเริ่มต้นมันอาจจะมาสวยๆมาต่อกันมาอย่างนี้นะ เออมาต่อกันไปแบบเส้นดีๆเนี่ย แล้วก็มาหายไปเฉยๆเลยก็มี คือมันจะมาหายเหนือเส้นสมองคือว่ามันจะเป็นเส้นประๆเส้นสั้นๆเส้นเล็กๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งมันจะดูกระจัดกระจายสักหน่อยหนึ่ง มันจะดูกระจัดกระจายพออยู่เหนือเส้นสมองขึ้นมาเนี่ย เรียกว่าความไม่สมบูรณ์มันจะเกิด เกิดจากจุดไหนจุดที่เส้นวาสนามันเริ่มหายไปนั่นแหละ ปัญหาการงานการเงินมันก็จะเกิดขึ้นทันที บุคคลที่วาสนาไม่สมบูรณ์แบบนี้ อาการกังวลใจร้อนรนกังวลกระวายใจในลักษณะบุคลิกท่าทีนะไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ จะแสดงออกถึงความร้อนรนให้เห็นและคำพูดคำจาเนี่ยก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยเช่นกัน การพูดการจาก็ดูไม่ค่อยจะสำรวมเท่าไหร่อยากจะพูดอะไรก็พูดไม่เกรงใจชาวบ้านนั่นแหละนะครับ วาสนาไม่สมบูรณ์ตัวนี้มันจึงส่งผลถึงบุคลิกลักษณะนิสัยของคนและอาชีพการเงินการงานด้วยนั่นเองนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูในลักษณะรูปแบบเส้นต่อไปของวาสนา ตามเส้นตัวอย่างที่ขีดให้ดูนะครับสีน้ำเงินจะแทนด้วยเส้นวาสนา เป็นวาสนาลำบากบุคคลที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ นะครับ การทำมาหากินการเลี้ยงชีพของตัวเองเหน็ดเหนื่อย อยู่เสมอในลักษณะของการใช้แรงด้วยนะครับและการเปลี่ยนแปลงของอาชีพที่ได้บ่อย ไปหลายที่หลายทางหลายจังหวัด บางคนก็ออกต่างประเทศไปด้วยนะครับเพราะแนวของวาสนาเนี่ยคือสีน้ำเงินมันมาจุดนี้จะมาออกออกจากตำแหน่งเนินโรยส่วนหนึ่งนะครับสั้นๆ ตัวนี้คือเป็นลักษณะของการรับจ้าง ใครจ้างอะไรไปทำที่ไหนก็ไปครับมันบีบบังคับเร่งรีบตัวเองแบบนั้นเมื่อบวกกับเส้นสีส้มซึ่งเป็นเส้นที่ออกจากหลักฐานตัวเองเรียกว่าการหากินทำมากินต้องออกจากต่างถิ่นต่างจังหวัด นะครับในลักษณะการเดินทางบ่อยๆซ้ำๆ ผู้มีวาสนาแบบนี้ชีวิต การอยู่การกิน จึงไม่ค่อยได้อยู่กับลูกกับเมียสักเท่าไหร่ ลูกเมียจึงอยู่เบื้องหลังของตัวเองนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
การเงินการทองที่หามาได้ของวาสนาแบบนี้ก็พอได้กินได้ใช้นะครับถ้าไม่ออกไปหาไม่ทำมันก็ไม่ได้กินไงมันก็เลยต้องออกต่างถิ่นต่างแดนนะครับ จึงได้ชื่อว่าวาสนาเร่ร่อนนะครับ ร่อนเร่ไปตามดวงมีความห่วงหาไว้ข้างหลังนั่นแหละนะครับนี่คือในรูปแบบของเส้นที่สี่สิบหก อ้าวทีนี้ไปดูเส้นต่อไปนะครับ ครับทีนี้มาดูวาสนาเส้นต่อไปนะครับ เส้นวาสนาจะแทนเส้นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ในลักษณะของวาสนาตัวนี้มันจะเข้าเชื่อมกันกับเส้นสมองเป็นเส้นเดียวกัน สีส้มแทนในเส้นสมองสีฟ้าก็แทนในเส้นสมองนะครับ ก็เลยแยกเส้นให้เห็นว่ามันทำงานกันแบบไหนนะเนี่ยถ้าขีดทับกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็เรียกว่า แยกไม่ออกว่าตัวไหนเป็นวาสนาเป็นสมอง คือลักษณะแบบนี้เราว่ามองดูแล้วเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เจ้าของมือเนี่ยจะมีความคิดในการทำมาหากินหาเงินได้เก่งหาเงินได้มากนะครับ มีความสามารถสูงอยู่แต่การได้มาซึ่งการเงินตัวนี้ บางทีบางครั้งมันก็ใช้จ่ายก็ใช้จ่ายเยอะก็เลยเป็นการหมดเปลืองไปตามความคิดตามสมองตัวเอง ผู้มีวาสนาแบบนี้นิสัยส่วนหนึ่งจะเป็นคนที่ใจดีนะครับ ใจดีขี้สงสารคนนะ บางคนก็ใจอ่อนอยู่ นั่นแหละ มันใจดีใจอ่อนนั่นแหละ มันคือเป็นที่ไปที่มาว่าทำให้การเงินมันหมดเปลืองไปนะครับ ที่เห็นมามีอยู่คนหนึ่งที่ชัดเจนมากกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ คือเป็นถึงอธิบดี เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในต่างประเทศนะครับ มีลักษณะเส้นวาสนากับเส้นสมองนี่แหละมันเชื่อมกัน เห็นใครลำบากแกก็อยากจะช่วยหมดนะ เห็นคนลำบากมันได้ครับ เส้นสมองแบบนี้ อย่างที่บอกใจดีใจอ่อน การเงินก็เลยใช้จ่ายหมดเปลือง วาสนาตัวนี้ชื่อมันก็คือวาสนาไม่ทันสมองนะครับ วาสนาไม่ทันสมองนี้ก็คือไปตามความคิดของตัวเอง ความแผนการของตัวเองนั่นแหละนะครับ ข้อดีคือเป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานในการหาเงินมากๆนั่นแหละนะคือข้อดี ข้อเสียคือใจดีใจอ่อนนะครับ มือนี้จึงได้ชื่อว่าวาสนาไม่ทันสมองนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูในรูปแบบเส้นที่ สี่สิบแปด เป็นวาสนาช่วยเหลือแบบมีผลประโยชน์นะครับ รูปแบบของวาสนาตามที่ขีดให้ดู วาสนาเส้นหนึ่งจะวิ่งไปไม่ผ่านเส้นสมอง แล้วจะมีอีกเส้นหนึ่งวิ่งไปค้ำนะครับ ก็คือเส้นนี้วิ่งมาค้ำ อันนี้คือการช่วยเหลือเนี่ย ตัวที่มาค้ำเนี่ยเป็นการช่วยเหลือแล้ว แต่ตัวนี้สีเขียวเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ว่ามีการช่วยเหลือกันเกื้อกูลผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน อาจจะเส้นสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ เช่นช่วยหาลูกค้าให้อย่างนี้ ก็แบ่งผลประโยชน์ตอบแทนกันอย่างนี้นะแบบอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการทำงานลงร่วมหุ้นร่วมทุนกันอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเป็นเรื่องคู่รักคนรักแล้วก็ถ้ามีแบบนี้เส้นหัวใจเสียอีกนี่มันก็คือผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในด้านของชีวิตคู่ การช่วยเหลือกันของคู่ มันมักจะมีคำว่าผลประโยชน์ที่แอบแฝงอยู่เสมอ เขาก็ไม่ได้มาช่วยให้เราแบบเปล่าๆฟรีๆนั่นแหละนะครับมาผลประโยชน์ที่แอบแฝงเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ เพราะวาสนาแบบนี้มันเป็นวาสนาไม่สมปรารถนาอยู่แล้ว การที่เส้นมันไม่ผ่านเส้นสมองเนี่ยคือสิ่งที่มันจะได้มาเนี่ยมันก็ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นแหละ มันจึงมีคำว่าผลประโยชน์ เพราะเส้นตัวนี้เนี่ยเขียวเนี่ยมันคือในลักษณะของธุรกิจผลประโยชน์เอื้อถึงกันนะครับ จึงตั้งชื่อให้มันว่าเป็นวาสนาช่วยเหลือแบบมีผลประโยชน์นะครับ ต่อไปเป็นเส้นสุดท้ายของวันนี้ ชื่อว่าวาสนาลับปกปิดนะครับ วาสนาลับปกปิดนี้หมายความว่าเจ้าของมือนะครับ มักจะได้เกี่ยวข้องกับงานที่ไม่เปิดเผยในการสร้างฐานะของตนเอง คุณจะทำอะไรในลักษณะที่มันไม่เปิดเผยงานเทาๆงานลับๆอะไรนั่นแหละ มันก็ใช่หมดนะครับ มันก็หลายอย่างหลายงานนะ สังเกตครับ คือต้นเส้นมันจะเกิดอยู่ในอาณาเขตของเนินลับ นะ อาณาเขตของเนินลับ และแนวเส้น มันจะแอ่นตัวลง มันจะคล้ายๆรูปแบบของเส้นวาสนารุ่งเรือง แต่มันไม่ใช่ สังเกตลูกเส้นมันดีๆ ถ้าวาสนารุ่งเรือง ลีลาของเส้นมันจะโค้งขึ้น มันจะโค้งไปแบบนี้ เนี่ยมันจะโค้งขึ้น เนี่ยมันจะโค้งนะ แต่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นในลักษณะแอ่นๆไปอย่างนี้ อ่า มันจะแอ่นขึ้นไปอย่างนี้นะ นั่นแหละคือการสังเกตเส้นที่มันต่างกัน ระหว่างวาสนารุ่งเรืองกับวาสนาลับปกปิดนะครับ ก็ตามชื่อนะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นี่คือเส้นสุดท้าย เส้นที่ สี่สิบเก้า คือวาสนาลับปกปิดนะครับ
Okay. Yeah.